สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้ แฟนๆอีกเช่นเคย อันนี้เป็นการคำนวณสด เลขท้าย 2 ตัวบน นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เลขเด่นปักหลัก 10 บน 1 2 4 5 6 8 9ดับไป 0 3 7 หลักหน่วยบน 0 1 3 4 5 6 7 ดับไป 2 8 9 ปักหลัก จับคู่ไว้แล้ว นะ 77 ก็คือ 49 ชุด ทุกงวด ดังเช่นเคย อันนี้ขั้นตอนที่ 2 ก็เอาเลขดับมา ถ้าเลขดับผ่านก็ อันนี้ก็จะเข้าตรง นะครับ สูตรแรก นะฮะ ดับ 5 6 5 6 6 5 5 6 6 5 นะฮะ สูตรที่ 2 ดับ 5 1 5 1 1 5 1 5 ไม่มี ต่อไป ดับ 0 1 0 1 0 1 1 1ครับ สูตรต่อไปดับ 6 7 6 7 สูตรต่อไปดับ 2 3 4 5 2 3 2 4 2 5 2 3 4 5 2 3 4 5 สูตรต่อไปก็3 4 5ก็ซ้ำกับสูตร ที่ผ่านมา สูตรต่อไปดับ2 3ก็เหมือนกัน นะสูตร2 3 4 5ก็ซ้ำกันไป ดับด้วย6 7ก็ดับไปแล้ว6 7 2ต่อไปสูตร6ดับด้วย6 7 2 6 7 6ดับไปแล้ว6 2 6 2 6 2 2 6 7 2 2 7ต่อไปดับ2 3ก็มีแล้ว3 4ก็มีแล้ว ฮะดับไปแล้ว4 5 6 8 9 0 1ดับ2 3 6 7 2 3ตัดไปแล้ว2 6ตัดไปแล้ว2 7ตัดไปแล้ว3 6 3 6ตัด3 7 3 7ไม่มี6 7ถูกตัดไปแล้ว ยก มาหน้าต่อไปฮะคัดเลขเด่น ส่วนที่เหลือ 13 14 15 16 17 20 21 40 41 46 47 50 57 60 61 64 80 81 83 84 85 86 87 90 91 93 94 95 96 97 5เท่ากับ30ชุด ตรงนะ ต่อไปก็จะตัดขั้นตอนสุดท้าย อีกสักงวดหนึ่ง เลขเด่นนะท่านผู้ชมนะหนึ่งเด่น5 6 7เมื่องวดที่แล้วก็ใช้แผ่นนี้อยู่5 6 7นะฮะ มาตั้งแต่1 เมษายนนะฮะ1 เมษา ปี64ยาวมาเรื่อยกระทั่งสิ้นสุด สิ้นสุดนะฮะ ปี64 17 มกราก็ยังมี5 6 7ติดอยู่10หน่วยงวดนี้5 6 7อีกครั้งหนึ่งมันสอดรับกับสูตร1ที่ยังไม่ผิดเลยก็5 6 7มา10หน่วยนะ คาดว่ามา10หน่วยก็จะจับให้ดูเลย ว่าถ้า5 6 7มาอีกครั้งหนึ่ง มา10หน่วยอีกครั้ง จะจับชุดเลข5ก่อนเลข5คือ15 50 57 เลข5ก่อนนะ85 95ในหมวดของเลข6ก็16 16นะฮะ46 60 61 64 86 9 6 8 6 8 6 แล้วก็ 9 6 หมวดเลข 7 1 7 4 7 5 7 5 7 นะฮะ 8 7 แล้วก็ 9 7 ได้ทั้งหมด 17 ชุดครับท่านผู้ชม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ อันนี้คือตัวคาดว่า จะมา 10 หน่วยอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะมันสอดรับกับสูตรที่ เด่น 5 6 7 เช่นกัน ซึ่งก็เป็นสูตรที่แข็งแรง ไม่บังคับ 10 หน่วย แต่นี้ถ้ามันมา 10 หน่วย ก็ได้ตามนี้ ก็มีสูตรหนึ่งที่จะมาเคลียร์ก็คือ เป็นสูตร 5 ตัวนะฮะ ไล่ดูมาผิดแค่งวดเดียว 18 งวดผิดได้งวดเดียว คือล้ำมาคือตัว 5 เนี่ยต้อง เป็น 6 ตัว แต่เราจะเอาแค่ 5 ตัวพอ ก็จะตัดง่ายๆงวดนี้ได้ 0 1 3 4 3 4 5 ฮะ เคลียร์ เท่ากับหายไป 6 7 8 6 7 8 9 6 7 8 9 2 ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันนะ 6 7 มีไหม ไม่มี 6 8 6 9 6 2 7 8 7 9 7 2 ไม่มี 8 9 8 2 อันนี้มีติด 9 2 ก็ไม่มี เหลือแค่นี้ครับ เหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ชุด ไม่มากแล้วก็ไม่น้อย เป็นเลขที่น่าเสี่ยง นะ ทิ้งท้ายวันนี้ อันนี้ ท่านถามว่าเลขเด่นๆเหมือนงวดที่แล้วนั้นมีไหม เพราะงวดที่แล้วจับเอาไว้ ตั้งเช่นงวดที่แล้วนะ 17 มกรา 17 มกราคมนี้6 6 5ออก159เลขเด่นทิ้งท้าย ผมจะใส่ไว้ตรงนี้เลขเด่นทิ้งท้าย ใส่ไว้แผ่นนี้ ให้เลขเด่นในหนังสือเป็น9กับ0มาตัวหนึ่ง ส่วนที่2คือ4 5 6แล้วก็7 8 9ในนี้มี2ตัวแน่นอน จับดูแล้วกัน นะเป็น3ตัว ก็ไปดูใน10หน่วยจัดให้มันเป็นตรงๆ นะตามนี้ก็คือ EP นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ นะขอจบไว้แค่นี้ นะ เดี๋ยวผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งสรุปมาแล้ว เด่น5 6 7นี้ มา10หน่วยก็จะได้เท่านี้13ชุดตัดไปแล้วเหลือ13ชุด สุดท้ายแล้ว ทิ้งทวนด้วยเลขเด่นนะ เหมือนงวดที่แล้วนี่มาตัวหนึ่ง ถ้าท่านไปดูไปทบทวน คลิปเก่าเมื่องวดที่แล้ว ก็จะได้มีแนวความคิดว่า จะซื้อกันอย่างไรนะ มาตัวหนึ่ง ตามในหนังสือ นะครับ ก็จับได้แค่นี้ทั้งหมดมี13ตัว EP นี้ก็ขอให้ทุกท่าน ที่พิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางและมีโชคมีลาภกันด้วย กันทุกคนนะฮะชุดนี้ก็จับตรงๆไปอีกสักครั้งเพราะงวดที่แล้วดับหลักหน่วยผิดไปนิดเดียว จับได้เป็น95น่าเสียดายเหลือเกิน นะครับ งวดนี้ก็คิดว่า ปักหลัก10หน่วยไม่น่าจะผิดถ้า5 6 10 5 6 5 6 7นี่มาก็ได้ตามนี้นะครับ ส่วนพิจารณา3ตัวจะจับยังไงนี้ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ เหมือนงวดที่แล้ว ในนี้มี2ตัวแน่นอน คาดว่ามาถึง3ตัวแหละ พิจารณาดูให้ดีนะครับEP นี้2ตัวบนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเฉพาะกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม